ที่ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร นายสรวิชญ์ แซ่ลิ้ม นายกเทศมนตรีตำบลบางหญ้าแพรก เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบางหญ้าแพรกเข้าร่วม สำหรับโครงการตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้จัดขึ้นในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ปลูกฝังให้ประชาชนนำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่เป็นรูปธรรม เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของคนในชุมชน ตระหนักและเกิดการเรียนรู้ในการพึ่งพาตนเอง รู้จักการใช้ทรัพยากรในชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ประกอบด้วย กิจกรรมรับฟังการบรรยายในหัวข้อ ตามรอยพ่อการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมกลุ่ม ฐานการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 10 ฐานการเรียนรู้ และชมการสาธิตการใช้ทรัพยากรในชุมชนให้เกิดประโยชน์ อาทิ การทำสบู่สมุนไพร และสเปรย์ยากันยุงจากทรัพยากรในท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ สนับสนุนโดย CK View ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ CK View Group ทุกสาขา